เรื่องสยองของ iPhone กับพี่อาร์ตวันนี้นะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจาก iPhone สิบสอง Pro ของลูกสาวที่อยู่ๆเนี่ยชาร์จแบตจนเต็มนะครับ แล้วก็ใช้ไปได้สักชั่วโมงกว่าๆแล้วเครื่องดับ ดับแล้วพอเปิดใหม่เนี่ยแบตเตอรี่ขึ้นแดงคือหมดเลย เป็นอย่างนี้อยู่สัก สองสาม ครั้งก็เอ๊ะไม่มั่นใจก็เช็ค battery health battery health ในหน้า setting ของ iPhone นั้นแจ้งว่า battery health คือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หงายเครื่องมาดูพบว่าฝาหลังนั้นโก่ง แล้วก็อนุมานแบบมโนเอาเลยว่า เอ๊ะสงสัยแบตบวมหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือเปล่า ไม่มั่นใจครับทำยังไงครับเพื่อนๆ เราไปเข้าศูนย์ครับ เดินทางไปศูนย์ icare แห่งหนึ่ง ย่านบางกะปินะฮะ ก็เอาไปให้เขาดู ความสนุกเริ่มตรงนี้ พนักงานรับเครื่องไปเสร็จปุ๊บก็เงยหน้าหาผมเลย ประกันหมดหรือยัง ผมก็เอ๊ะไม่ ไม่แน่ใจครับ เช็คจากอีมี่คงได้มั้งในระบบคงมีอยู่นี่เครื่องศูนย์ เออแล้วคุณลูกค้าซื้อเมื่อไหร่อะคะ ผมก็แบบอ้าว เดี๋ยวนะ คือต่อให้ผมบอกว่าประกันมีคุณก็ต้องเช็คไหมว่าผมโกหกหรือเปล่า นี่ผมนึกในใจนะ ผมก็รำคาญก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน ตีเป็นหมดละกันนะ น้องก็เลยค่ะค่ะค่ะ แล้วก็เปิดดูอีมี่ครับ แล้วเช็คในระบบอ๋อคุณลูกค้าหมดจริงๆค่ะ หมดไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ ดอกแรกเลยคือแบบอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้บริการ Apple เป็นแบบนี้แล้วหรือ มันต่างจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาอย่างสิ้นเชิงนะเพื่อนๆ หลังจากผมแจ้งอาการน้องก็ไปปุ๊บ น้องก็เช็ค battery health ก็ปกติดีนะครับ รันโปรแกรม Diagnostic ซึ่งก็แจ้งว่า battery health แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วน้องก็ชี้ว่านี่นะคะ ในระบบแจ้งนะคะว่าแบตเตอรี่ปกตินะคุณลูกค้า แต่ว่าเนี่ยจะมีบางส่วนที่มันขึ้น Error นะคะต้องให้ช่างเช็ค ผมก็เห็นว่าซอฟต์แวร์เว้ยผมก็ถามน้อง software error นี่คืออะไรอ่ะ ก็คงมีอะไรสักอย่าง Error ค่ะ น้องครับ เกี่ยวกับว่าเฟิร์มแวร์ สิบห้าจุดหก ที่เพิ่งออกมาพี่ยังไม่ได้อัพอะครับ ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ออกแล้วเหรอคะ หลังจากน้องเอาเครื่องเข้าไปให้ช่างดูด้านในนะครับ สักหนึ่งนาทีเดินกลับมา เอ่อ คุณลูกค้าเขาขอแจ้งเงื่อนไขในการรับซ่อม ย้ำว่ารับซ่อมนะครับ ไม่รับประกันเพราะเครื่องประกันหมดแล้ว เงื่อนไขในการรับซ่อมของทาง icare นะคะ คือเครื่องจะต้องไม่ถูกแกะหรือถูกเปิดนะคะ หรือถูกซ่อมใดๆจากช่างที่ไม่ใช่ authorized repair นะของ Apple นะคะ ดังนั้นเนี่ยเคสของคุณลูกค้านะคะ ช่างผมก็ต้องเปิดเครื่องดูค่ะ ว่าเป็นเพราะอะไรถึงจะเป็นอาการที่ดับ แล้วพอเปิดใหม่แล้วแบตหมด รวมถึงอาการฝาหลังโก่งเหมือนแบตบวมนี่แหละค่ะ ผมก็ครับได้ครับก็รบกวนครับ เพราะประกันไม่มีผมก็จะจ่ายอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้มาเคลม เออคุณลูกค้าคะต้องแจ้งเงื่อนไขการซ่อมให้ลูกค้าฟังนะคะว่าถ้าเกิดเครื่องลูกค้าเนี่ยผ่านการซ่อมการแกะจากช่างที่ไม่ใช่ authorized repair ของ Apple เราจะไม่สามารถทำการใดๆต่อได้ค่ะ แล้วแล้วยังไงอะครับ คือว่า iPhone สิบสอง Pro รุ่นนี้นะคะ เนื่องด้วยตัวนี้ประสานด้วยกาวนะคะ จะต้องอบความร้อนแล้วก็แกะหน้าจอออกมาเพื่อจะดูบอร์ดด้านในพร้อมแบตเตอรี่ด้านหลังนะคะ ผมก็ครับ ดังนั้นนะคะเงื่อนไขการรับซ่อมของ icare นะคะ คือถ้าเกิดลูกค้าผ่านการแกะการซ่อมจากช่างอื่นที่ไม่ใช่ authorized repair ของ Apple เราจะสามารถทำการใดต่อได้ค่ะ หมายความว่าถ้าแกะออกมาแล้ว แล้วช่างคุณระบุว่าเครื่องผมเคยโดนแกะที่อื่นมาก่อน คุณก็จะหยุดเลยนะครับ ไม่ทำอะไรต่อได้ เพราะว่าคุณบอกว่าทำอะไรต่อไม่ได้ คืนไปเป็นชิ้นๆ คืนจอคืนบอร์ดคืนเป็นชิ้นๆเศษออกมาให้ผมใส่ถาด เออไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้าขาต้องแจ้งอย่างนี้นะคะ เงื่อนไขการเข้าซ่อมของ icare คือเครื่องลูกค้าต้องไม่ผ่านการซ่อมการแกะใดๆจากช่างที่ไม่ใช่ authorized repair ของ Apple ค่ะ ผมฟังหลายรอบแล้วครับ คือเอาสรุปสั้นๆเลยคือถ้าแกะแล้วมันมีร่องรอยหรือว่าแค่ช่างคุณชี้ว่า อันนี้โดนแกะที่อื่นมาก่อน คุณก็จะคืนผมไปชิ้นๆเพราะช่างก็สามารถใส่กาวประกอบคือผมได้ถูกไหม ใช่ค่ะคุณลูกค้าขาเอาแล้วมันต่างกันตอนแรกยังไงวะ แล้วผมจะมั่นใจได้อย่างไรว่ามันเคยซ่อมที่อื่นมาก่อน คือถ้าแค่ช่างคุณบอกว่าใช่ก็คือใช่ใช่ไหมมีอะไรพิสูจน์ไหมว่าเอ้ยตรงนั้นตรงนี้ที่มันมีการซ่อมที่อื่นมา โดยไม่ใช่ช่างของ Apple ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าระหว่างที่โต้ตอบกันเนี่ย มันมีแผ่นอะคริลิกใสปิดข้างหน้า เราใส่หน้ากาก น้องใส่หน้ากากนะฮะ เสียงเนี่ยค่อนข้างได้ยินกันยากอยู่แล้ว แล้วจังหวะผมตั้งใจใช้เสียงดัง เพื่อให้เคาน์เตอร์ข้างๆอีกสองเคาน์เตอร์นั้นได้ยิน ถ้าเกิดผมเข้าใจผิดหรือน้องพูดผิด คุณจะต้องแย้งแล้วถูกไหมอันนี้ไม่มีใครแย้งก็แปลว่าเรากับน้องเขาเข้าใจกันถูกต้อง นี่คือนโยบายมาตรฐานของ icare ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ น้องกล่าวออกมา ก็ช่างบอกว่าก็ถ้ามีร่องรอยนะคะ ขอแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าเงื่อนไขการเข้าซ่อมของ icare นะคะ คือคือลูกค้าต้องไม่ผ่านการแกะการซ่อมจากช่างใดๆที่ไม่ใช่ authorized repair ของ Apple มาก่อน น้องครับระเบียบพี่เข้าใจแล้วครับ พี่ต้องการจะแค่ถามว่า ผมจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณถือออกมาเป็นชิ้นๆ และบอกว่า และอ้างว่าใช้คำว่าผมใช้คำว่าอ้างว่านะแล้วอ้างว่าคือผมโดนแกะที่อื่นมาก่อน ก็อันนี้ช่างเป็นคนระบุนะค่ะ เอาอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าเข้าใจผิดบอกผมด้วยนะ ยกอย่างเช่นแกะมาแล้วมันมีรอยเชื่อม หรือว่ามันมี ไอ ซี หรือว่ามีใบรับประกันของร้านอื่นๆ ที่เป็นช่างที่ไม่ใช่ Apple แปะอยู่ อย่างนี้ถูกไหมใช่ค่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ถือเครื่องกลับไปตั้งสติก่อนนะ
คุมคุมคุมกัน
คลิปนี้ฟังถึงตรงนี้แล้ว อยากจะบอกว่าผมไม่ได้ชี้นิ้วหาใคร ไม่ได้ตำหนิใคร ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้บ่น ไม่ได้อือ ไม่ได้ฮืออะไรเลย คลิปนี้เป็นคลิปที่ต้องการจุดประกายให้เพื่อนๆครับ เพื่อนๆฟังคลิปนี้แล้วได้ประกายไอเดียอะไรขึ้นมาบ้าง คุณที่เป็นช่างซ่อม iPhone คุณอาจจะมองได้หลายๆมุม มุมหนึ่งก็คือว่า เฮ้ยโห สบายแล้ว ต่อไปเนี้ย ไอ้พวกที่เขาไม่รับ ซึ่งเขาไม่รับเยอะมากๆ คือถ้าแค่เขาอ้างว่าโดนแกะมา คือเขาไม่รับเลย คือเป็นเศษๆมาเนี่ย พวกคุณมีงานบาร์ในทีเนี้ย มองอีกมุมนึง เฮ้ย ช่างที่รับซ่อมก็อาจจะต้องเตือนลูกค้าว่า เอ้ย พี่ พี่มั่นใจนะ ให้ ให้ ให้ผมแกะ ถ้าผมแกะแล้วพี่เอากลับเข้าศูนย์อาจจะไม่ได้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งเฮ้ย อาจจะจุดประกายคนอีกกลุ่มนึงที่เป็น เอช อาร์ หรือเป็นฝ่าย management ว่าเฮ้ย การ deliver message ให้ลูกค้ามีอย่างอื่นไหม หรือว่าจะมีการเซตกฎระเบียบอย่างไรบ้างนะครับ หรือถ้าเกิดคุณเป็นแบรนด์ คุณเป็นฝ่ายบริหารที่คุณทำ branding คุณจะมองเคสนี้อย่างไร เออ เฮ้ย ทำอย่างเงี้ยดี มันจะได้บีบลูกค้าให้อยู่ในระบบทั้งหมด เพราะเราไม่รู้ว่าไปซ่อมที่อื่นมาแล้วมันพัง แล้วเอากลับมาให้เราแก้ แล้วเกิดคุณเป็นแบรนด์ที่มีอีกมุมมองนึง เฮ้ย เรารับหมดนะครับ เป็นของที่แบรนด์ของเรา คุณกลับมาหาเรา เราดูแลให้คุณ คุณเอาไปให้ที่อื่นแกะแล้วบอร์ดมันช็อต อ่ะ ผมก็คิดตังค่าบอร์ดคุณหมื่นกว่าบาท มันก็เท่านั้นนะครับ ได้แต่ลูกค้าไป อันนี้แล้วแต่มุมมอง อย่างที่บอกครับ วันนี้เรามาแค่จุดประกายเฉยๆนะครับ จุดประกายไอเดียว่าเรื่องเล่าของผมงานนี้นั้น จุดยืนที่คุณยืนอยู่ ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณนั้น คุณมองอะไร และคุณได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้บ้าง แถมให้อีกหน่อยนะครับ ในมุมของรถยนต์ ในมุมของรถ ev รถ ev เนี่ย อนาคตจะเป็นอย่างไร รถ ev ปัจจุบันนะครับ หลายหลายแบรนด์เท่าที่ทราบในต่างประเทศก็จะใช้ eco system แบบนี้ คือทุกอย่างถูกผลักถูกควบคุมโดยศูนย์ อะไหล่ชิ้นที่เขาสามารถควบคุมได้ด้วยซอฟต์แวร์ คุณจะต้องซื้อของแท้เข้าไปรับบริการที่ศูนย์ตัวแทนอย่างเป็นทางการ เพราะจะต้องลิงก์กับคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะ register part ชิ้นนั้นๆออนไลน์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนั้นอะไหล่หลายๆชิ้นที่เกี่ยวข้องกับไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid นั้นต้องเบิกศูนย์ครับ เพราะถ้าเกิดคุณไปซื้อส่งเดชของหิ้วมาใส่แล้วเนี่ย มันออนไลน์ไม่ผ่านปุ๊บ รถคุณไม่สามารถใช้งานได้แห่แต่ยังไม่ขอฟันธงนะว่าอนาคตรถ ev จะเป็นอย่างไร ผมมองถ้าเกิดผมเป็นผู้ผลิต ผมก็คงจะอยากจะตบซ้ายตบขวาและเอาลูกค้าเข้ามาอยู่ในมือให้ได้มากที่สุด เพราะว่าตลาดการแข่งขันนั้นค่อนข้างสูงนะครับ เราจะต้องทำรถราคาที่ไม่แพง แล้วเราไปหวังกำไรจาก service เสมือนหนึ่งปรินเตอร์ยุคหนึ่งที่เครื่อง หนึ่งพัน กว่าบาท แต่คุณอย่าหมึกหมดนะหมึกหมดทีเนี่ยเหยียบ สองพัน อนาคตอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณซื้อรถ ev หรือรถที่มันไฮเทคมากๆ แล้วอะไหล่เกินครึ่งหนึ่ง คุณจะต้องไปจ่ายเป็นอะไหล่ศูนย์แท้ ติดตั้งนะครับ แล้วก็ออนไลน์ผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเท่านั้น อันนี้ไม่รู้อนาคตอาจจะมีคนที่แบบรับออนไลน์ก็ได้ อันนี้อันนี้ไม่รู้นะฮะ เป็นแค่การจุดประกายเฉยๆ พักจากเรื่องใช้สมองมาเรื่องสบายๆกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เรามาลองกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจีนกันหลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิปตามโซเชียลมีเดียต่างๆที่จะเป็นสามีภรรยานั่งกินกันแล้วก็แกล้งกันจะมียูทูบเบอร์หลายเจ้าเลยทำและทุกคนเนี่ยก็มักจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นแบบเส้นใหญ่นะครับถ้วยเหลืองๆเหมือนในรูปเนี่ยเห็นเยอะเห็นบ่อยเห็นจนเหมือนป้ายยาตัวเองนะครับก็เลยไปลอง search สรุปแล้วใน Shopee มีครับหกสิบเก้าบาท เปิดกล่องออกมานะครับในซองก็จะมีเครื่องปรุงให้สี่ซองนะครับจะเป็นน้ำมันปรุงรสสองซองเป็นผงปรุงรสหนึ่งซองแล้วก็จะเป็นเครื่องอบแห้งนะครับ ก็จัดการใส่ผมใส่ทุกซองไปหมดเลยใส่น้ำร้อนนั่งรอ ประมาณห้านาทีก็พร้อมกิน
อืม
ไง
เส้นอร่อยมาก อืม เส้นโอเคมาก
เหมือนไหมเหมือนในคลิปเลยไหม
คือปัก
กินน้ำมันเออบะหมี่จีน
อิ่มแล้ว
อืม เหนียวนุ่ม รสชาติอ่ะมันไม่เหมือนพวกมาม่าคือมันไม่มีกลิ่นพวกแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะกินแล้วมันเหมือนเหมือนเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวตามร้านเลยอ่ะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากแล้วก็ ผมว่าผมชอบ feeling นะเพราะมันไม่เหมือนกับเรากิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพูดซ้ำว่ะพูดซ้ำเนาะ work มากๆอันนี้เป็นรสเขาเขียนว่าอะไรนะ Pickle Pepper ก็ไม่รู้รสอะไรเหมือนกันใครอ่านภาษาจีนอ่านออกแปลให้ด้วยนะรสอะไรแต่ว่าพริกไทยพริกไทยดำนำมาเลยแล้วก็รสชาติน้ำซุปกลมกล่อมกินแล้วไม่ได้รู้สึกว่า ผงชูรสเยอะนักนะครับเพื่อนๆผ่านเลยหกสิบเก้าบาทพบกันใหม่สัปดาห์หน้าถ้าเกิดผมไม่ยุ่งจนเกินไปนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีบาย